รับตัดปลอกหนัง PVC ตามขนาดที่ต้องการ ขั้นต่ำหนึ่งชิ้นก็รับสั่งตัด งานสั่งตัดพิเศษเลือกขนาดสีและดีไซน์ได้เอง วัสดุหนัง PVC คุณภาพสูง ทนทานกันน้ำ เช็ดทำความสะอาดง่าย ผลิตเร็วจัดส่งไวไม่ต้องรอนาน พร้อมบริการจำนวนมากได้ราคาส่ง คุณสมบัติพิเศษของปลอกหนัง PVC กันน้ำกันฝุ่นและเชื้อรา ไม่ต้องกังวลเรื่องความชื้นและเรื่องสิ่งสกปรก ทนทานต่อการขูดขีด เหมาะสำหรับการใช้งานหนักใช้งานได้นาน เช็ดทำความสะอาดง่าย เพียงใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆก็เหมือนใหม่ได้เลย สีสันสวยงามหรูหรา มีให้เลือกหลากหลาย สีเข้ากับทุกสไตล์ เหมาะสำหรับเจ้าของบ้าน ร้านค้าใช้หุ้มเบาะเฟอร์นิเจอร์ หรือของตกแต่งภายในบ้าน โรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหาร เพื่อเพิ่มความหรูหราให้สถานที่ ร้านเบาะหุ้มต่างๆ ดูแลรักษาง่าย ใช้บุเฟอร์นิเจอร์ออกแบบงานได้สวยหรู สามารถสั่งตัดขั้นต่ำหนึ่งชิ้น หรืองานจำนวนมาก ราคาส่งสุดคุ้ม เลือกสีขนาดและแบบได้ตามต้องการ ตัดเย็บปราณีตงานคุณภาพรับรองความพอใจ สนใจสั่งตัดปลอกหนัง PVC ได้ทางไลน์และเบอร์โทรที่แจ้งมานี้ ผลิตเร็ว ฉับไวจัดส่งทั่วประเทศ ขอบคุณค่ะ